สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้อยู่ที่สถานีขนส่งหมอชิตสองนะครับ เราจะมาพาทุกคนนะครับไปเที่ยวภูกระดึงนะ เป็น สองวัน หนึ่งคืนนะครับ แบบลุยๆอ่ะเออตอนนี้เวลาสามทุ่มครึ่งนะครับ รถนนออกเที่ยวสามทุ่มห้าสิบห้าไปถึงผานกเขานะครับ ช่วงน่าจะประมาณตีห้าถ้ารถนนจองมาผ่านออนไลน์ก็คือประมาณห้าร้อยกว่าบาท แต่ถ้ามาซื้อที่ท่ารถเนี่ยจะอยู่ประมาณสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะ คือตอนนี้นะครับนนอยู่ตรงร้านเจ๊กิมนะครับไปล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อยเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ
ยินดีต้อนรับท่านที่มาถึงผานกเค้าในช่วงเช้าตรู่ค่ะห้องน้ำและจุดชาร์จโทรศัพท์ฟรีไว้คอยบริการท่านแนะนำให้ท่านฉวยโอกาสความเช้าของท่าน
เพื่อจะได้เดินขึ้นภูกระดึงแบบ สบายใจ คนเยอะมากๆนะ อันนี้ยังมีคิวรอแบบขึ้นสองแถวแบบน่าจะแบบร้อยกว่าคิวได้
จับจองที่นั่งด้านหลังของร้าน มีพื้นที่ใช้สอยมากมาย
ตอนนี้นนอยู่ที่ศูนย์ท่องเที่ยวนะ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวภูกระดึงนะครับ เมื่อกี้ขึ้นไปลงทะเบียนนะครับ จองพื้นที่นะครับ แล้วก็ซื้อประกันมาด้วยรวมอยู่ที่ ห้าสิบ บาท แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาเป้เนี่ยนะครับ ไปฝากไว้ที่ลูกหาบนะครับ ไปชั่งน้ำหนักแล้วก็ให้ลูกหาบแบกขึ้นไปนะ ตอนนี้กำลังเดินขึ้นภูกระดึงนะ ทุกคนก็คือต้องแบกกระเป๋าเป้นะครับ ที่หนักมากๆนะครับ ลูกหาบคือแบบว่าเต็มหมดคนเยอะมากๆ เราเจอพี่จากช่องไม่กี่บาทนะครับ พี่กรณ์กับพี่อะไรนะ
พี่เกดค่ะ
พี่กรณ์กับพี่เกดนะครับ เป็นเพื่อนร่วมทริปที่ทำให้เราไม่เหงาในทริปนี้ <laughs> ร่วมแบกกระเป๋าหนักๆไว้ด้วยกัน ทุกคนครับ ตอนนี้อยู่ซำแฮกแล้วนะครับ จุดพักที่หนึ่ง สุดยอด แค่สองร้อยเมตรเองนะ เรามาซำแรกเราก็ต้องกินแตงโมก่อน เพื่อความสดชื่น
อร่อยที่สุดในโลกครับสิบบาทเท่านั้นฮะ
อร่อยที่สุดในโลกเพราะว่า เพราะว่าอะไรอ่ะ
นะเพราะว่าเหนื่อยเหลือเกินฮะ
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าเหนื่อยมากในการขึ้นมากินแตงโมนะ
เราเหนื่อยแล้วร่างกายเราขาดน้ำตาล อ่า เราต้องมาเติมน้ำตาลคุณน้อง
เอาน้ำตาลสักช้อนไหมนะ
อร่อยที่สุดในโลกสิบบาทเท่านั้น
ชื่นใจจริงอ่ะพี่
หวานไหมน้องนนท์
หวานหวาน
โหรสชาติเหมือนแตงโมเลยอ่ะ
อืมก็มันแตงโมพี่ <laughs>
อ๋อ
ตรงนี้คือโซน ร้านอาหารจุดพักนะครับซำแฮกก็จะมีร้านข้าวนะครับ แล้วไฮไลท์ก็คือต้องกินแบบแตงโมนะครับ แล้วก็มีร้านข้าวร้านน้ำแข็งใสนะครับ ร้านเสื้อผ้านะครับ ของฝากภูกระดึง เมื่อกี้เราเอากระเป๋าเป้นะครับ ให้ลูกหาบนะครับ แบกขึ้นไปละสบาย แล้วก็ เดินต่อไปนะจ๊ะ ตอนนี้นะครับนนอยู่ จุดพักนะครับซัมกกวานะครับ เป็นจุดพักที่น่าจะแบบอยู่ครึ่งทางของการเดินทางขึ้นไปยัง ลานกลางเต็นท์ก็ใช้เวลาตั้งแต่แปดโมงครึ่งเดินมาตอนนี้คือเที่ยงครึ่งทางเอง แล้วตรงนี้ก็คือทุกคนกำลังรอคิวนะครับ ถ่ายป้ายที่บอกว่าครั้งหนึ่งเราคือผู้พิชิตภูกระดึง เดี๋ยวจะต้องรีบไปจองที่พักนะครับ ไปจองเต็นท์ไม่รู้ว่าจะมีเหลือหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เรามาถึงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแล้วครับ เดี๋ยวไปลุ้นกัน จะมีเต็นท์เหลือไหมเนี่ย
I can't lie. I don't want anybody else. Those happy days that we once knew.
ได้เต็นท์นอนเราแล้วนะครับ คืนนี้ไม่ต้องนอนข้างทางแล้ว ก็เช่ามาในราคาคืนละสองร้อยนะครับ แล้วก็ถุงนอนนะ ก็มีผ้าห่มผืนเล็กอีกอันหนึ่งคือนนท์น่ะ ไม่คิดว่าจะแบบเจออากาศหนาวขนาดนี้นะครับ เขาบอกว่าน่าจะอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า องศาด้วยซ้ำ แต่เดี๋ยวเราต้องไปเอากระเป๋าก่อนจากลูกหาบนะ เออ น้องเขาน่าจะมาถึงอีกสักพักแหละ แล้วก็ไปเอาผ้าห่มผืนเล็กนะครับ ยังไม่ได้เอานะ แล้วก็เดี๋ยวพาเดินทัวร์รอบๆนี้แล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูพระอาทิตย์ตกนะครับ สุดยอด เหนื่อยสุดๆไปเลยวันนี้ ไม่น่าเชื่อลูกเพจนะครับว่าให้มาภูกระดึง เหนื่อยไม่พอ อากาศหนาวอีกต่างหาก
But the fire keeps us warm. We can spend the night beneath the mistletoe. It's cold
ตอนนี้เรามาอยู่ในช่วงที่พระอาทิตย์ตกไปแล้วนะครับ ที่ผาหมากดูกนะครับ แต่ตั้งแต่การเดินมาเรื่อยๆ เราก็เห็นพระอาทิตย์กำลังตกพอดีนะ มันก็สวยไปอีกแบบ พระอาทิตย์คือลัดขอบฟ้าไปแล้วแหละ แต่มันก็เป็นธรรมชาติที่สวยมากๆ มาซื้อน้ำเปล่าด้วยนะครับ แล้วก็มาหาพวกพี่ๆเขา อุ้ยปาท่องโก๋ กินไหม <laughs> มีใครกินปาท่องโก๋ไหม อ้วนเปล่าวะ อ้วนแล้วนะ
อ้วนหรอกนานๆที
เพิ่งอาบน้ำมาสามทุ่มครึ่ง โคตรหนาว วันนี้ใส่ถุงมือด้วย ตอนนี้อยู่ที่ สิบเอ็ด องศา เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็จะตื่นตอนตีสี่ครึ่งนะครับ ล้างหน้าแปรงฟันเพื่อจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้านะครับ โอเค กู๊ดไนท์ครับ การขึ้นมาภูกระดึง <laughs> ของนนท์ เพื่อมาดูหมอกดูพระอาทิตย์ขึ้นดูพระอาทิตย์ตก ไม่ไม่สมดังใจเท่าไหร่ ก็สวยสวยนะ แต่ว่าอยากเห็นหมอกด้วยอะไรเงี้ยครับ ไม่เห็นนะ พลาดเลยการมาภูกระดึงครั้งนี้ เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวกินก่อน
But every time I hear your name, all my worries disappear, yeah.
ตอนนี้เก็บของแล้วนะ วันนี้เราคงจะกลับไม่อยู่ต่ออีกคืนแล้ว แต่ก่อนไปเนี่ยเดี๋ยวเราเอาของไปคืนนะครับ เอาเต็นท์ไปคืน เอาพวกถุงนอนนะครับเอาผ้าห่มไปคืนนะ แล้วก็เดี๋ยวไปจ้างลูกหาบนะครับ ให้แบกของลงไป โอเค สู้กันต่อไปนะครับ
It's all because of you, because of you, because of
แล้วเมื่อกี้ก็ฝากสัมภาระเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินไปน้ำตกต่อ
you. 'Cause I don't wear my heart up on my
คือจุดไฮไลท์ของน้ำตกที่นี่นะครับ ก็จะมีต้นเมเปิลนะที่ช่วงนี้ต้นเมเปิลกำลังแบบสีของใบเนี่ยเปลี่ยนสีเป็นสีแดงแล้ว ก็จะเป็น feel แบบเหมือนอยู่ต่างประเทศ เดี๋ยวเราจะหาให้คนช่วยถ่ายรูปให้หน่อย
You, yeah. I feel the way.
เดินมาตั้งไกลทางเข้าอะไรเงี้ย ไม่คิดว่าจะมีน้ำตกได้ <laughs> น้ำก็จะเริ่มแห้งแล้ว เดี๋ยวพาไปดูตรงโซนน้ำตกต่อนะครับ เราจะ bye bye ภูกระดึงแล้วนะครับ หลังจากเดินไปที่น้ำตก มานะครับ แล้วก็มานั่งพักนิดหนึ่งแล้วเมื่อกี้ก็จะไปเช่าจักรยานนะครับ เพื่อจะปั่นกลับไปตรงหลังแปนะครับ เพื่อเดินทางกลับฟอกปอดนะครับที่ภูกระดึง
Girl, every time I close my
ตอนนี้บ่ายสองนะครับ เพิ่งถึงซำแค่เองโคตรปวดขา
light, and girl, every time I hear that song, that we
ตอนนี้ลงมาถึงข้างล่างเรียบร้อยนะ แล้วก็เอากระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางแล้วนะครับ ถือว่าเป็นการจบการเที่ยวภูกระดึงนะครับ สองวันหนึ่งคืนนะ backpack มาคนเดียวแต่เหมือนไม่ได้มาคนเดียว เจอเพื่อนใหม่เยอะแยะเลยนะครับ เหนื่อยหน่อยนะครับ บอกจริงเหนื่อย รีวิวเลยเหนื่อย แล้วก็หนาวมากนะครับ เสน่ห์ของภูกระดึงมันคือการเดินทางนะ ตั้งแต่ขึ้นไปเลยนะครับ เออ แต่ละซัมแต่ละการเดินทางมันมีเรื่องราว มี story มีความทรงจำ เออ อันเนี้ยต้องให้มาพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับ ส่วนไปดูพระอาทิตย์ตกนะครับ ส่วนขึ้นไปนอนเต็นท์ ส่วนเรื่องการเดินไปยังหน้าผาหรือว่าเดินไปยังจุดไฮไลท์ต่างๆเนี่ย เพื่อนๆลองไปเก็บเกี่ยวกันดู ข้างบนนั้นมีให้เที่ยวเยอะ แต่ว่าอยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะเลือกเดินไปเที่ยวกันหรือเปล่านะ สำหรับวันนี้นะครับ นนท์จะต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ช่องนนท์ด้วยนะครับ
In paradise. And now, every time I fall asleep, I dream of what we used.